อ้าวกันมีอะไร
ตังผมหายครับ
หายกี่บาท
หาย100 บาทครับ
โอ้ แล้วไปหายที่ไหนจำได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
แล้วทำไมเอาตังค์มาเยอะจังเลย
เอามาซื้อรองเท้าครับ
แล้วหนูไปได้มาจากไหนคะเนี่ย
ขายกับข้าวมาครับ
โอ้แย่เลยเนาะนักเรียนคะพอดีเพื่อนของเราเนี่ยทำเงินหาย100 บาท เงินเนี้ยเพื่อนเขาตั้งใจหามานะคะโดยการไปขายกับข้าวตอนเย็นแล้วมีความจำเป็นที่จะต้องนำมาซื้อรองเท้าใหม่มีใครพอพบเห็นบ้างไหมเอ่ย
ไม่เห็นค่ะ
แล้วเธอไปทำหายที่ไหนบ้างล่ะ
ไม่รู้
มีใครพอเห็นบ้างไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
ครูก็ลองไปประกาศหาดูสิคะ
อ๋อใช่เนาะ เดี๋ยวงั้นครูจะไปประกาศที่ห้องประชาสัมพันธ์นะคะเผื่อมีนักเรียนคนอื่นๆในโรงเรียนเราเก็บได้จะได้นำมาคืนเพื่อนเนาะเพราะว่าเพื่อนมีความเดือดร้อนมากๆเลย ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ มีนักเรียนคนใดเก็บเงินของเด็กชายกันได้จำนวน100 บาทให้นำมาส่งคืนที่ห้องประชาสัมพันธ์นะคะ
การ มาช่วยกวาดนี้หน่อย
เงินใครหล่นก็ไม่รู้ เก็บสิเก็บสิ มันจะดีเหรอ
ดีสิ เงินแค่100 บาทเอง เราแบ่งกัน2 คน50 บาทเอาไปเติมเกมไง
ถ้าเกิดเจ้าของเขาหาอยู่ล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเงินแค่100 บาทเอง
มันจะดีเหรอ
ดีสิ
นี่ครับ5 บาทครับ
เฮ้ยเงินหายไปไหนอ่ะ กันตังหายไปไหนล่ะ ไม่รู้อ่ะ อ้าว โอ้ยรองเท้าครับ
ครับสวัสดีครับ
กันมาขายข้าวแกงจริงด้วย น่าสงสารจัง
เห็นไหม ฉันบอกแล้ว
อ้าว
ขอบคุณครับ
ครับค่าแรงครับ เอาถูกจังเลยนะค่าแรง
เพื่อนหมดเตรียมความเคารพแบบปฏิสถานครูครับ
ใจเก้าอี้หลังมือเท้า
เพื่อนหมดลุกขึ้นยืนต้อนรับคุณครูครับ
นิ่งหนู ลุกนิ่งพนมมือ
เพื่อนหมดสวัสดีคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครูหนูเคารพคุณครูค่ะเพราะคุณครูให้ความรู้และนิสัยดีแก่หนู หนูจะตั้งใจเรียนครับ
มีใครยังทำการบ้านไม่เสร็จมีไหมคะ มีไหมคะการบ้านเปิดเลยค่ะลูก โอเคค่ะ ทุกคนทำมาเนาะ เด็กชายกันว่าไงคะลูกทำการบ้านเสร็จไหมคะ
ครับ
เยี่ยมมาก เรียบร้อยมากเลยนะคะ ตัวหนังสือสวยงามเนาะ
ครูคะหนูเอาเงินมาคืนค่ะ
ค่ะ
เราขอโทษนะกันที่เอาเงินของเธอไป เรารู้แล้วว่าการที่เอาเงินของคนอื่นไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน
เราขอโทษนะกัน
โอเคจากกันให้อภัยเพื่อนหรือยังเอ่ย ครูก็ขอชื่นชมนักเรียนทั้งสองคนนะคะ ที่มีจิตสำนึกที่เอาเงินมาคืนเพื่อนในวันนี้ ถ้านักเรียนนำเงินของเพื่อนไป เพื่อนก็จะเดือดร้อน และนักเรียนก็จะกลายเป็นคนที่มีนิสัยไม่ดี อาจจะส่งผลเสียกับสังคมในอนาคตได้ การที่นักเรียนนำเงินมาคืนในวันนี้ แสดงให้เห็นว่านักเรียนทั้งสองคน เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตมากครูขอชื่นชมการทำความดีในวันนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
การนี่เงินของหนูค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
ไม่เป็นไรนะ
เย้
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มีชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดพ้น